ถได้อยู่ตลอดเวลาใช่หรือไม่คะ
ใช่ครับ คืองี้ครับ กลยุทธ์เนี่ยมันเป็นภาพใหญ่ นะฮะ เราจะไม่ลงรายละเอียดแบบ เป๊ะๆชัดเจนมากเลยนะฮะ แล้วก็คือพูดง่ายๆอ่ะ จาก input ข้อมูลที่เราเอาเข้ามาเนี่ย เราเชื่อว่าประมาณไม่เกิน ห้า ปีเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรมากระทบรุนแรง เราถึงวางกลยุทธ์ตรงนี้ โชคร้ายจริงๆ อย่างเช่นว่าอย่างโควิดเนี่ย อ่า อันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่เรา control ไม่ได้ อันนี้เข้าใจกันอยู่ว่ามันก็คือ resilient น่ะ คุณต้องเอาตัวรอดก็คือพูดง่ายๆมีแผน B นะฮะ เพราะฉะนั้นไอตัวการปรับกลยุทธ์ถามว่าทำได้ไหมทำได้ฮะ เพราะเราต้องทบทวนทุกปี ขณะที่เราทำแผนบริการหนึ่งปีไปแล้วเนี่ย เราต้องย้อนกลับมาดูนะครับว่าไอปีนี้เนี่ยมันมีสถานการณ์อะไรอีกปีข้างหน้าไหมที่มันจะทำให้เราเสี่ยงที่จะ ไม่สามารถใช้กลยุทธ์แบบเดิมๆได้ต้องเปลี่ยน อันนั้นแหละฮะคือช่วงของการทบทวนและปรับแผน นะครับ ทำกลยุทธ์เขาบอกเลยบอกว่าคุณต้อง test blind spot นะฮะ คำว่า blind spot ในที่นี้หมายถึงว่าเอาพวกเรากันเองทำกันเองนะ รู้พอๆกันน่ะ มองไม่ออกแล้วครับ เพราะฉะนั้นการทำกลยุทธ์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะ คือคนนอก นะองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้เลยนะคือคนนอก และคนที่เกี่ยวข้องกับตัวกลยุทธ์ตรงนั้นที่น่าจะมีความรู้เชี่ยวชาญที่สุด ให้มุมมองได้ดีที่สุดเนี่ย อ่า ใช่ฮะ จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจะเป็นอะไรก็ได้ หรือเป็นแค่เอกสารยังได้เลย นะครับ เป็นแค่เอกสารยังได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
คิดต่อครับ คือเรื่องกลยุทธ์ที่ดี เท่าที่ผมได้อยู่ในองค์กรใหญ่ๆนี่นะครับ มีไม่เกินสามเรื่อง แต่การอ่านสถานการณ์จะอ่านสถานการณ์ขาดนะฮะก็จะมีเรื่องแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะทำให้เราตกขบวนหรือไม่รอด เรื่องที่ใหญ่สุดคืออุดมศึกษาตอนนี้ตายแล้วนะในสหรัฐอเมริกาปริญญาตรีคือตายแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่า flagship ของเราเป็นอนุปริญญานั้นคงไม่ใช่ละ เราต้องเอาโจทย์นี้เป็นสถานการณ์นะฮะเพราะว่าถ้าเราปรับไม่เร็วเราไม่รอดนะครับเรื่องที่สองซึ่ง ผู้ประเมิน ซาเอฟเฟกถามคือมีกลยุทธ์อะไรที่ทำให้เราโตอย่างก้าวกระโดด ว้าวเลยนะฮะคือแบบ อุดช่องโหว่ทั้งอย่างและพร้อมจะเป็น springboard ให้เราก้าวกระโดดด้วยถ้าเราต้องการก้าวกระโดดเราต้องเก็บกลยุทธ์นี้ไว้นะครับเรื่องที่สามครับก็คือเรื่องของการอยู่ให้ได้อย่างยั่งยืนหรืออยู่ให้รอดการอยู่ให้ได้อย่างยั่งยืนเมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องของ finance งบการเงินรายได้หลักการคือเราจะมีรายรับมาจากเรื่องอื่นนอกจากสถาบันหรือไม่สมมตินะครับเรื่องที่สองก็คือ Market กับ Branding มันจะผูกไปด้วยกัน นะฮะก็นั่นเป็นเรื่องสามเรื่องที่เราจะมองเห็นภาพใหญ่ ถ้าเรามีภาพใหญ่แบบนี้แล้วถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไปมันเป็นการเปลี่ยนในเรื่องของแผนปฏิบัติการเท่านั้นตัวกลยุทธ์มีสามเรื่องไม่เปลี่ยนนะฮะเรื่องแรกคือเขาเรียกว่า tackle change หรือ tackle threat เมื่อมีสิ่งคุกคามมาเราต้องพลิกตัวรับให้ทัน นะฮะคือถ้าเจ็บเราต้องลุกให้เร็ว เขาถือว่าตอนนี้ถือว่า resilience นี่เป็นคำอันดับหนึ่งนะฮะของธนาคารแห่งประเทศไทยเลยนะเรื่องที่สองนะครับ promote growth หรือ transformation ครับ ใช่ไหมครับเราจะลอกคราบละกลยุทธ์นี้คือกลยุทธ์ลอกคราบและกลยุทธ์ที่สามคือทำให้เราอยู่ได้อย่างยั่งยืนในทรัพยากรนะครับก็มีสามหลักใหญ่ๆซึ่งสามหลักนี้ถ้าเราพูดถึงปทัสถานในการทำ input เราเอาทุกเรื่องมาไม่ได้ เราเอาสามเรื่องนี้แล้วเสร็จแล้วค่อยๆโยงกลับไปนะครับอันนี้ผมก็ลอง
ครับ
เสนอกับท่านอาจารย์
ครับ
นะครับแล้วก็จะขออนุญาตที่จะอัพเรื่องนี้ไปใน YouTube ด้วยวันนี้สนุกมากนะฮะถ้าวันนี้ได้นะโอ้โหอีกสิบปีข้างหน้าเรารอดแน่
ครับ
ครับผม